สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Winning Eleven นะครับ ภาค สองพันสอง นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้ว Winning Eleven เนี่ย คือ เป็นเกมของเครื่อง พี เอส หนึ่ง นะครับ แต่ผมได้ลงมือถือนะ แล้วถ้าใครอยากเล่นยังไงก็ลองเข้าไปที่ YouTube แล้วก็หา คำว่า โหลด พี เอส หนึ่ง แค่นั้นเอง มันจะมีวิธีการโหลดให้ดูนะครับ เราก็ จะเล่นเล่นอะไร เล่นบราซิล ทีมนี้ทีมเก่ง ส่วน เจอกับญี่ปุ่นนี่ แหมเหมือนเหมือนเหมือนเราจะเอาเปรียบเลยนะ ปะโถ แค่ลองปุ่มหน่อย โอเค ลองปุ่มก่อนนะครับ การเรียงการอะไรของผมเนี่ย ว่ามือจะถนัดไหม ตอนนี้เราเริ่มพอจะเล่นเป็นแล้วนะ งงงง ขอ ตั้งทีมอะไรก่อนนะครับ นี่เห็นเปล่า สปีด โอ้โห แต่ละคน ไม่เอาดิ อันนี้สปีดสิบเจ็ด นี่ก็สิบเจ็ด ก็โอเค แล้วก็กองหลังอ่ะ มันจะมี สิบแปด ไม่ใช่หรอ อ๋อ สิบเจ็ด หมดเลยนะ น่าจะยังไม่ใช่ ภาคนี้ที่มีโรนัลโด มีมั้ง โรนัลโด แล้วก็มีอะไร มีสองโรนอ่ะ ผมจำไม่ได้นะครับ แต่ผมก็ ชอบเล่นนะ แต่ไม่ ไม่ได้ถึงกับว่า โอ้ยต้องคลั่งไคล้อะไรอย่างเงี้ย
サーキュラーキースクエアより。
ลองดึงก่อน
いよいよキックオフです。
เอ้า ทำไมอย่างนั้นน่ะ
両チーム相手の出方を伺っているようです。
เอ้า
味方が前線でボールを要求しています。
ไม่ใช่ไอ้นี่เหรอ เอ้า โดนเลย
なんてアートな。先制点を許してしまいました。スローブイティーアールでご覧ください。
ดู โดนใครไม่โดนโดนญี่ปุ่นด้วย
アクロバティックシュート。
เดี๋ยวก่อนนะครับ เอ้า
エジウト。
ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ใช่ใช่ แล้วทำไมมันเตะอย่างนั้นน่ะ
森島。
และ แอล หนึ่ง นี่มีไว้ อ่า เปลี่ยนตัวนะครับ
戸田。バンペイユ。高原。
เอากดผิด
シュート。
อืม
キックミスでしょう。小野。中へ上げた。
โอ้โห เละเลย
ゴー
<laughs> สองศูนย์
Marvelous super beautiful goal。素晴らしいゴールです。ここで確実に得点を奪います。さあ、もう一度見てみましょう。蹴り込んだ。
動き出しが素早いです。
จะคอมยิงอย่างเดียวเลย ยังไงกันเนี่ย
ふわっと上げる。折り返す。
ออกไป
ルイボン。これはチャンスだ。
โอ้โห ส่งอย่างนี้
前が空いた。ファーサイドに上げた。空中戦。ヘッドでつないで。
อือหือไปอัด
ディフェンダーも必死です。
พอได้นะ ผมว่านะ พอได้
放り込んできた。ジャンプ。
ก็พอได้นะครับ ถ้าวางปุ่มอย่างนี้นะ
戸田。ドクジニア。おっと奪った。合わせた。
เอากด X อีก ยังมั่วปุ่มบ้างนะครับ
高原。小野。ファーポスト。中田浩二。稲本。
ยิงคืนสักหนึ่งประตูดิ
戸田。出た。キーパーの頭越しに狙った。
อ่ากดชิปเนี่ย
全く枠には飛んでいません。
มันจะต้องกดแล้วก็ยิงนะ กดอะไรอ่ะ แอล สอง มั้งหรือ แอล หนึ่ง เนี่ยนะ ผมก็จำไม่ได้นะ แต่ผมยิงไม่ได้อย่างนั้นนะ
高原。スローイン。
เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย ยากสำหรับผมนะครับ
キラーパスになるのか。え、
โอเค
アンビリバボール、ゴール、スーパーゴール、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 ミラクルゴール。得点はいち対に。さあ、もう一度見てみましょう。リバルド、ここで前半終了。
โอ้โห หมดครึ่งแรกนะครับ
前半戦が終わったところ、後半開始の笛です。ファーサイド、柳沢、マルクス。
ไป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 
スペースを使う。これはちょっと危険なプレーでした。キーパーが壁の枚数を指示しています。キーパーに抑えられました。
กด กดไอ้นี่ติด ติดจากเครื่องซุปเปอร์อีกแล้ว
キーパーこぼした。折り返した。シュート。森岡。これはファールです。リバル。ロベウト・カウロス。
โรเบโตคาร์ลอสอ๋อ
ルシア。
ไอ้คาร์ลอสเหรอ
シュート。
ลืมอีกแล้วเนี่ย อืม
キックミスでしょう。
ยิงอีกลูก
森島、エジミウトン。ボールを持たせています。後半にじゅっぷん経過しました。ここでカット。戸田。ルシア。うーん、危険なタックル。
คือกำลังผมกำลัง
あと、これはイエローカードを取られました。
ฝึก แอล หนึ่ง นะ เอ อาร์ หนึ่ง
エジミウトン。
ผมชอบกดสี่เหลี่ยมอ่ะ
お、奪った。よし、カウンターアタック。
ドリブルという自己主張、ピッチという名のカンバスに連綿と描いていきます。さあ、ここからどう攻める。ジャンプ。
วิ่งไปวิ่งไป
前が空いた。
เอา
パスになるのか。ボールが宙をさまよう。バンペイユ、森岡。主審ファールを取りました。小野。
จะตบกันโลก
柳沢。
อื้อหือ
うーん、危険なタックル。キーパーが指示を出しています。
โอ้โห เตะแรงเกินไป
ああ、これはもったいない。
ちょっと力んでしまいましたね。
เริ่มดีขึ้นแล้วนะ เอ่อ ถ้าเล่นบ่อยๆนะครับ
高
แต่ปกติผมเล่นไม่บ่อยหรอก เพราะว่าเกมอื่นมันก็มีอ่ะ ผมก็ลองก็ต้องเล่นเกมอื่นไปด้วยนะครับ
インターセプト。さあ速攻か。
เนี่ยเห็นป่ะ
セガ
ผมลืม <laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน จะต้องเล่นสมาธินะ เล่นกวนประสาท
森島、バンペイユ、柳沢。決まった。
เวรกรรมโดนอีกลูก
エクセレントゴール。ここで確実に得点を奪います。さあ、もう一度見てみましょう。はっははら。
この選手のポジショニングは本
あとごふんです。ルシア。おっと、
อืมฟาวตลอดเหรอ
足がかかった。エメウソン。ヘッドでつなぐ。ロベルト・カウロス。打ってきた。
กดผิดนะเนี่ย
カシュー。
นั่น อันนี้ก็กดผิด
これはゴールキック。
เออ
外れ。
L R หนึ่ง R หนึ่ง เออ R หนึ่ง R หนึ่ง ถ้าเล่นอย่างนี้นี่ ยังเล่น อ่า
惜しくも敗れました。
เล่นแบบพวกชิงถ้วยไม่ได้นะครับ แพ้แน่นอน โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ
さて中西さん、
ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง
試合を振り返っていかがでしたか。
はい、非常に見応えのある試合でした。
ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
はい、どうもありがとうございました。
ขอบคุณครับ
そろそろお別れの時間です。実況は私、ジョン・カビラがお届けいたしました。解説は中西哲生さん。